ในคลิปวิดีโอนี้ครับ หลุดพ้นจากคำสาป Let It Go Frozen สักทีครับผมเพื่อนๆ เมื่อวานนี้มีคนบ่นคุณอีวานเยอะเลยนะครับผมเวลาเขาไปเล่นใน map แล้วเนี่ยเพื่อนๆมันใช้เวลาในการโหลดข้อมูลค่อนข้างนานนะครับตอนที่เป็น Frozen เนี่ยและผมจะไม่สามารถเลือก map ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณอีวานก็เลยจัดให้ตามคำขอเอาคำสาป Frozen ออกให้กับเราแล้วนะครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่เก็บของได้มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับส่วนคลิปนี้ครับเราจะมารีวิว unit อีก สอง ตัวที่ติดค้างไว้กับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือ Microwave Man กับ Ohio Cameraman สอง ตัวนี้ดีทั้งคู่เลยนะครับผม Microwave Man ระดับ Epic ประเภท เอ โอ อี ครับ damage เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ up max สองพันเจ็ดร้อย และรัศมีการโจมตี สิบห้า up max ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า up max ศูนย์จุดสอง และมี ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าร้อย up max หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ Ohio Cameraman เป็นระดับ rare ครับผมไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าเป็นประเภทไหนนะครับเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็น damage เดียวสำหรับ unit ตัวนี้ครับ damage เริ่มต้น สี่ร้อย up max ห้าพัน ครับรัศมีการโจมตี สิบห้า up max ยี่สิบห้า cooldown สองวิ up max ศูนย์จุดห้า และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สองร้อย up max หนึ่งหมื่น ครับผมสำหรับ Ohio Cameraman เนี่ยมี cooldown ช่วงต้นเกมนานมากนะครับสองวิครับเพื่อนๆกว่าเราจะอัพ max ก็ใช้เงินในการอัปเกรดประมาณหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของพวกเขาทั้งคู่ภายใน map กันครับเริ่มจาก unit ระดับ rare Ohio Cameraman ก่อนเลยครับใช้เงินในการเรียกมาใช้งาน หนึ่งร้อย นะครับผมอัพ max แล้วรัศมีการโจมตี ยี่สิบห้า ผมจะวางเขาไว้ตรงไหนดี Ohio Cameraman กับ Microwave Man เนี่ยรัศมีการโจมตี สอง ตัวนี้เท่ากันนะครับเพื่อนๆงั้นวางไว้บริเวณด้านหน้าก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆจะได้เห็นความสามารถของเขากันแบบชัดๆนะครับและนี่คือ character ของ Ohio Cameraman ครับให้อารมณ์เหมือนกับพวกแก๊งเตอร์ประมาณนี้นะครับผมสไตล์เขาเนี่ยใช่เลยนะครับใส่สร้อยด้วยนะตรงนี้คือสร้อยนะครับทุกคน character ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้พร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีเป็นการยิงปืนนะครับปืนก็จะเป็นสีแดงตัวละครก็แดงเลยแดงตัดดำเอ๊ะดูดีๆแล้วเหมือนงานเผานะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกผู้พัฒนาเขาตั้งใจผมเข้าใจได้อยู่นะเอาเวลาไปทุ่มกับ unit ระดับ Legendary กับ Mythic หมดนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เจอยิงหนึ่งทีหลับยาวๆเลยนะครับไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun level หนึ่งครับอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งมาเลเวลสองใช้เงิน ห้าพัน ครับผมถือว่าใช้เงินเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเราต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือ unit ระดับ rare แต่ใช้เงินในการอัปเกรดเนี่ยเหมือนพวกระดับ Legendary เลยนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเหมือน Mythic บางตัวด้วยซ้ำนะครับในระหว่างที่ผมกดอัปเกรดเพื่อนๆช่วยกันสังเกต character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีด้วยนะครับว่ามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับผมขออัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนดีกว่าเราจะได้เงินเยอะๆแล้วก็อัปเกรดแบบทีเดียวเลยนะครับผมโอเคจากเลเวลหนึ่งมาเลเวลสองนะครับผมใช้เงิน ห้าพัน นะกดอัปเกรดเป็นเลเวลสอง character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีแค่ธงเพิ่มเข้ามาที่หัวไหล่ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะครับเพื่อนๆบริเวณตรงแขนเนี่ย แค่นี้เลย character ส่วนอื่นๆก็ไม่เปลี่ยนนะครับผมรวมไปถึงแอนิเมชันการโจมตีด้วยนะ ก็ยังคงเป็นการยิงปืนปกติอยู่นะครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน หนึ่งพัน ครับ กดอัปเกรดเป็นเลเวลสามมาและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสามนะครับ character ของเขาก็จะมีเหมือนกับผ้าคลุมเพิ่มเข้ามาบริเวณด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เป็นผ้าคลุมลายธงนะครับผมพร้อมกับปืนคู่แบบนี้ดูดีถือว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับผมโอเค ส่วนความสามารถนะครับไม่แน่ใจว่ามีความสามารถพิเศษในเรื่องของการป้องกัน stun หรือเปล่าอันนี้เราต้องมารอดูกันนะครับเพราะว่าอัพ max แล้วเลเวลหนึ่งกันไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าอัพ max เลเวลสามเนี่ยยังไม่รู้ว่ากันได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอพวกตัว stun ออกมาก่อนนะครับแต่ในระหว่างที่รอเรามาดูอีกหนึ่ง unit กันนะครับนั่นก็คือ Microwave Man ครับใช้เงินในการเรียกมาใช้งานสามร้อยนะครับผมผมจะวางเขาไว้ใกล้กันกับ Cupid Camera Woman ตรงนี้นะเพื่อนๆดูที่ไอคอนของเขาผมชอบมากเลยนะแค่ดูไอคอนก็รู้ได้ทันทีว่า unit ตัวนี้ผ่านการฟิตเนสมาอย่างมากนะครับผมกล้ามเป็นมัดๆเลย และนี่คือแอนิเมชันการโจมตีของเขานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการปล่อยเปลวไฟสีแดงออกมานะครับผมเป็นสีแดงอ่อนนะออกไปในโทนส้มนะครับผมจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงินหกร้อยครับกดอัปเกรดเป็นเลเวลสองมา character เหมือนเดิมครับจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน สองพัน ครับก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ครับผมจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน หกพัน ครับโดยภาพรวมแล้ว unit ตัวนี้ character เขาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีรัศมีการโจมตีที่กว้างขึ้นนะครับพร้อมกับความสามารถที่โหดขึ้นเท่านั้นเองนะครับอันนี้พอเข้าใจได้อยู่แบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ผู้พัฒนาเขาเอาเวลาไปทุ่มในส่วนของ unit ระดับ Mythic กับระดับ Legendary หมดนะครับผมเลยไม่มีเวลามาทำพวกระดับ rare กับระดับ Epic นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวก unit ระดับ rare ระดับ Epic ที่ผู้พัฒนาทำออกมาเนี่ยดีมากนะครับผมแต่ตัวระดับ Mythic หรือว่าระดับ Legendary เนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าให้ผู้พัฒนาทำแบบนี้แหละดีแล้วนะครับผมคือเน้นไปที่ unit โหดๆเลยอะส่วน unit ที่เป็นตัวรองๆเราก็ทำออกมาครับความสามารถอาจจะไม่ได้โหดอะไรมากนะครับผมเน้นไปที่ status ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามารอดูครับว่าเขามีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ไหมนะครับเพื่อนๆผมขออัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะโอ้โหเจอหลับอื้อหือเมื่อสักครู่นี้เห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยนะครับผมหลับไปยาวๆเลยครับ Ohio Cameraman ขอดูอีกทีเพื่อความแน่ใจนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เหมือนโดนซานต้าก่อนไหมแล้วเขาค่อยหลับตามหรือว่าเขาหลับพร้อมกันกับซานต้าเลยเดี๋ยวผม boost รัศมีการโจมตีให้พวกเขาก่อนดีกว่าครับจะได้โจมตีไกลกว่านี้นะครับผมวาง Leprechaun Cameraman มาจากนั้นอัปเกรดไปให้ max นะครับเงาเงินไม่พอ auto skip มาเลย boost รัศมีการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมเท่ากันทั้งคู่เพราะว่ารัศมีสองตัวนี้เท่ากันนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับผมดีกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะวางพวกเขาไปแบบรัวๆนะครับผมเพื่อนๆเอาให้ทั่ว map เลยนะโอเค วางแค่นี้พอแล้วนะครับผม สิบห้า นะครับเพื่อนๆ ถ้าวางมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าผมโกงเกมเกินไป แม้จะมี game pass ก็จริงนะครับผมแต่ว่าเราเล่นปกติดูความสามารถของเขากันก่อนนะครับเอ๊ะเหมือนจะเป็น bug นะครับผม toilet หยุด โอ้เป็น bug โอ้โหเอ้ยเราก็คิดว่าแต่ความสามารถพิเศษของ unit ก่อนหน้านี้นะครับผมแหมเสียใจเลยที่ไหนได้เป็น bug นะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Microwave Man นะครับกับ Ohio Cameraman เขาจะสามารถผ่านด่านบอสกระต่ายนี้ได้หรือเปล่านะครับผมเหมือนด้านในเขาจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสังเกตดูดิ Microwave Man เนี่ยเห็นไหมหัวเขาเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมหน้าจอเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผมว่าด้านในไมโครเวฟนี้มีอะไรนะครับดูสิด้านในมีอะไรเอ่ย เห็นยังเห็นยังยังยังติดติดอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปึ๊บต้องใช้มุมมองนี้ครับ free cam ครับผมด้านในเอ้ย ด้านใน ไม่มีอะไรเลย ผีไร้หัว ด้านในไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆหัวกวงนะครับผมเป็นไมโครเวฟที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ด้านในโอเคเห็นได้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆฮิตเดียวหลับครับผมไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับน่าเสียดายมากๆ unit สองตัวนี้ Microwave Man กับ Ohio Cameraman ครับผมแต่โดยภาพรวมเขาก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆเมื่อเทียบกันกับ unit ประเภทหรือว่าระดับเดียวกันนะครับผมดีกว่าตรง summon unit สุ่มฟรีนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวของเขานั้นเน้นไปที่ status ซะมากกว่านะครับเพื่อนๆหลุดแล้ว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 โอ้ไม่นะไม่นะ ขอโกงเกมขอโกงเกมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง และทั้งหมดนี้คือรีวิว Ohio Cameraman กับ Microwave Man ครับผมเป็น unit ระดับ rare กับระดับ Epic แต่ให้อารมณ์เหมือนเล่นพวกระดับ Legendary หรือระดับ Mythic เลยนะครับผมเพราะเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเขาใช้เยอะมากนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อด้อยของเขานะครับผมระดับเนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกมาว่าเป็นระดับ rare กับระดับ Epic นะครับแต่แบบที่เราเห็นเลยเพื่อนๆ status เนี่ยมันไม่ใช่นะครับผม status เนี่ยมันไปตรงกับพวกระดับ Mythic ช่วงต้นเกมซะมากกว่านะครับผมโหดกว่าตรง summon unit ฟรีบางตัวด้วยซ้ำนะครับแต่เพื่อนๆก็จะต้องยอมแลกในส่วนของความสามารถพิเศษนะครับผมมันเป็นปกติอยู่แล้วในรูปแบบของเกมนะครับถ้าเราอยากได้ unit ที่มีความสามารถพิเศษเราก็จะต้องยอมแลกกับได้ความสามารถพิเศษมาแต่ status ไม่ได้โหดนะครับก็จะเหมือนกับพวก unit ธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าเราอยากได้ unit ที่มี status โหดๆสูงๆนะครับเราก็จะต้องยอมแลกกับความสามารถพิเศษที่ไม่มีนะครับผมในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกเอานะครับผมว่าจะใช้งาน unit แบบไหนถ้าเราจะเอาทั้งคู่เลย status โหดความสามารถพิเศษก็ดีนะครับแบบนั้นคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นแค่ระดับ rare กับระดับ epic นะครับเพื่อนๆสำหรับผมให้แปดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับสองตัวนี้นะครับมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปแล้วก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ